มึงการบ้านเยอะว่ะเชื่อป่ะกูยังไม่ได้นอนทั้งคืนเลยกูบอกแล้วว่าอย่าดองงานเนี่ยเป็นไงล่ะทีนี้ทำไหวไหมเนี่ยไหวอยู่แล้วแค่นี้สบายๆเดี๋ยวกูกินข้าวก่อนละกัน เฮ้ยอีโกโก้ โกโก้เป็นอะไรเนี่ย อีโกโก้ โอ๊ยเงินมันหมดอะไรตอนนี้เนี่ย เออว่ะต้องผายปอด เอาวะเป็นไงเป็นกัน หยุด มึงใช้ dtac แอปใช่ปะลองวิธีดูก่อน
1. บริการใจดีให้ยืม ค่าเน็ตค่าโทรหมด ยืมก่อนง่ายๆ สูงสุดถึงครั้งละ 130 บาท จ่ายคืนเมื่อเติมเงินครั้งถัดไป 2. บริการเติมเงินพร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้ม เติมเงิน 200 บาท จ่ายแค่ 180 บาท เฉพาะเดือนกุมภาพันธ์นี้เท่านั้น 3. บริการโปรเสริมเน็ตราคาสุดพิเศษ เน็ตไม่อั้นเร็ว 8 เมกใช้ได้นาน 8 วันแค่ 88 บาท หรือนาน 15 วันแค่ 168 บาท ทั้งหมดนี้พิเศษสำหรับลูกค้า dtac เติมเงิน เฉพาะ dtac แอปเท่านั้น
ทีหลังเนี่ยกูเป็นอะไรไปมึงจะช่วยกูทันไหมเนี่ยเอ้าใครจะไปรู้ล่ะว่ามีบริการดีๆแบบเนี้ยแต่ตอนนี้โทรเรียกกู้ภัยก่อนค่ะกูเป็นลมต่อแล้วนะบาย